ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับผมนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะครับรายงานตัวในฐานะโฆษกของศบคนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับที่ท่านไปใช้บริการ ในกิจการหรือกิจกรรมที่เป็นมาตรการผ่อนปรนระยะที่ ผ่อนคลายระยะที่3นี้นะครับ ซึ่งเราบอกว่าเป็นเรื่องของการผ่อนคลาย กิจการที่อยู่ในสีเหลืองนะครับแล้วก็อาจจะมีสีแดงบางที่นะครับได้เข้ามาซึ่งก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมาคือ24ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับก็เมื่อเช้านี้มีการประชุมกันคณะศบคชุดเล็กก็โดยสรุปกันว่าเราผ่านวันที่1กันมาได้อย่าง เราให้คะแนนว่าดีถึงดีมากเลยนะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกันในการที่จะเข้าสู่ระยะที่3กันอย่างได้ดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับเดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตสถานการณ์กันก่อนนะครับว่ามีข้อมูลที่สำคัญสำหรับวันนี้คืออะไรบ้าง วันนี้มีรายงานผู้ป่วยใหม่1รายครับ ยังอยู่ใน พื้นที่ควบคุมของรัฐจัดให้นะครับก็คือ State Quarantine 1ราย ทำให้ผู้ป่วยยืนยันสะสมไปอยู่ที่ 3,083 ราย แล้วก็หายแล้วไป 2,966 นะครับเพิ่มขึ้นอีก1รายเมื่อวานนี้ เสียชีวิตวันนี้น่าเสียใจครับมีเพิ่มขึ้นอีก1รายนะครับทำให้รวมเป็น58รายนะครับ มาดูในรายใหม่ที่เป็น State Quarantine นะครับว่าเป็นอะไรอย่างไรนะครับ เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากทางประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งเป็นผู้ป่วยชายอายุ32ปี เป็นนักศึกษานะครับผ่านมาทางด่านปาดังเบซาเข้าประเทศไทยนะครับเมื่อวันที่25พฤษภาคม เข้าพักใน State Quarantine ที่จังหวัดสงขลาและผลตรวจวันที่25พฤษภาคมตอนแรกนี้ไม่พบเชื้อ แล้วก็เริ่มป่วยวันที่30พฤษภาคม มีอาการไข้ 37.5 องศามีน้ำมูกแล้วก็เลยไปตรวจผลอีกรอบหนึ่งวันที่31พฤษภาคมพบว่ามีเชื้อนะครับแล้วก็ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลจังหวัดสงขลา ก็ทำให้ตัวเลขรวมนะครับคนที่กลับมาจากทางประเทศซาอุดิอาระเบียผ่าน ทางประเทศมาเลเซียเนี่ยทั้งหมด39คนตอนนี้ติดเชื้อรวมแล้ว8คน8รายเนี่ยนะครับเท่ากับ 20.51% นะครับว่าก็คือ1ใน5นะครับที่กลับมาจากนี้ก็มีการติดเชื้อที่ว่านี้ ไปดูรายงานของการสืบสวนสอบสวนของรายที่เสียชีวิตนะครับเป็นผู้ป่วยรายที่58เพศชายครับสัญชาติไทยอายุ80ปีมีโรคประจำตัวคือหอบหืด ก็ได้เข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ 28 เมษายนนะครับ ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเพื่อเข้ารับการผ่าตัดสะโพกนะครับไม่มีอาการที่เข้าได้กับนิยาม PUI เลยนะครับ วันที่ 1 วันที่ 2 พฤษภาคมเนี่ยก็พักฟื้นคือผ่าตัดเสร็จแล้วก็มาพักฟื้นนะครับอยู่หอผู้ป่วยพิเศษรวมนะครับตอนนั้นเนี่ยก็มีประวัติว่าไปสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันรายก่อนหน้านี้ซึ่งนอนอยู่ใน หอผู้ป่วยเดียวกันเนี่ยนะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็เขาก็เลยรีบแยกเอาผู้ป่วยที่ สงสัย PUI นั้นเอาไปเข้ารับการรักษาอีกที่หนึ่งนะครับเข้า ICU แล้วก็ส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับ แต่ว่าของรายนี้ ก็ส่งตัวอย่าง ทางห้องปฏิบัติการพบว่า มีผลพบว่าเป็นยืนยันว่าพบเชื้อนะครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ยบุตรสาวกับลูกเขยนะฮะบุตรเขยก็ ไปตรวจด้วยก็พบว่าก็ติดกันทั้ง3คนนะครับ ใน สัปดาห์ที่ผ่านถัดมาก็คือ 9 พฤษภาคมผู้ป่วยก็มีระดับออกซิเจนเนี่ย ในกระแสเลือดลดลงเหลืออยู่85 85% นะครับแล้วก็ตรวจร่างกายก็พบว่ามีเสียงผิดปกติในปอดสงสัยปอดอักเสบก็ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์นะครับแพทย์ก็ให้ยาต้านไวรัสทันทีนะครับแล้วก็ให้รับพลาสมาเป็นระยะระยะนะครับ25 พฤษภาคมก็เหนื่อยมากขึ้นใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็อาการแย่ลงนะครับก็มาเสียชีวิตในวันที่ 1 มิถุนายนนะครับด้วยปอดอักเสบจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ ตรงนี้ก็นำมาสู่การสืบสวนสอบสวนถ้าท่านผู้ชมคงจำได้นะครับตั้งแต่ช่วงของต้นเดือนพฤษภาคมที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกนี่แหละครับ ก็ได้มีออกข่าวไปบอกว่า แพทย์บุคลากรทั้งหลายที่ต้องโดนกักตัวกันไป 60-70 คนนะครับล่าสุดก็มีตัวเลขแล้วครับว่าในรายนี้นะครับก็มีผู้ที่สัมผัสนะครับตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนี่ยเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย26 คน แล้วก็เป็นผู้ป่วย3คนนะครับแล้วก็ญาติผู้ป่วย66คนนะครับซึ่งอันนี้ก็รวมทั้งหมด95รายต้องถูก กักกันแล้วก็ณตอนนี้ ผ่านมาร่วมเดือนนี้ก็ทุกคนอาการปกติหมดนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องน่ากังวลใจนะครับส่วนผู้ป่วยรายแรกที่บอกว่าต้องเข้า ICU แต่ว่าตอนนี้ก็หายแล้วนะครับแล้วก็ดีขึ้นแล้วเนี่ยรายนั้นก็มีผู้ที่ต้องเชื่อมโยงกับการที่ต้องกักกันตัวรวมของการสืบสวนสอบสวนอีก96รายในรายนั้นนะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มของทาง แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์63คนแล้วก็เป็นญาติผู้ป่วยอีก33คนนั้นนี่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมจากหน้าสไลด์นี้นะครับ ไปดูครับรวมกันของทาง State Quarantine ก็จะเห็นซาอุดิอาระเบียนะครับกลับมา 79 คนนะครับก็วันนี้บวกเพิ่มไปอีก1มีผู้ป่วยยืนยันรายเดิมคือ9รายตอนนี้ก็เป็น10รายนะครับ ไปดูสถานการณ์ของต่างประเทศครับก็พบว่าตอนนี้ 6,360,000 กว่าคนนะครับยังเพิ่มวันละเป็นแสนอยู่นะครับของโลกนะครับแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวานนี้เพิ่มไป 3,538 รายนะครับรวมเป็นเสียชีวิต 370,000 กว่าคนสหรัฐอเมริกายังเป็นอันดับ1นะครับบราซิล2แล้วก็รัสเซียเป็นอันดับ3ของรายที่เป็นเคสที่ สะสมสูงสุดนะครับแต่ถ้าเป็น เสียชีวิตก็จะเป็นสหรัฐอเมริกาบราซิลแล้วก็อังกฤษครับยังมีการเสียชีวิตที่ค่อนข้างมากก็จะเห็นประเทศทางเอเชียเราอย่างอินเดียขึ้นไปอันดับที่7นะครับ แล้วก็ปากีสถานเป็นอันดับที่18นะครับนี่ก็เป็นรายงานของทางสถานการณ์โลก20อันดับแรก แล้วก็50อันดับแรกในหน้าถัดไปก็จะเห็นว่าบังคลาเทศก็อยู่ต้นๆแล้วนะครับสิงคโปร์รองลงมา UAE นะครับ คูเวตอินโดนีเซียอียิปต์นะครับฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นก็ยัง2หลักอยู่นะครับแล้วก็เกาหลีใต้ก็38รายเมื่อวานนี้นะครับ ข่าวต่างประเทศว่าอย่างไรบ้างนะครับจีนมั่นใจว่าจะมีการ ทำวัคซีนได้สำเร็จนะครับก็คือวัคซีนต้านโควิดตอนนี้มีประสิทธิภาพสูงถึง 99% นะครับก็บอกว่านักวิทยาศาสตร์ของบริษัทของซิโนแวคนะครับซึ่งเป็นเอกชนของจีนก็บอกว่าได้มีการทดลอง วัคซีนขึ้นมาโดยในอาสาสมัครนะครับกว่า 1,000 คนเป็นระยะที่2ที่ใช้ในคนได้เนี่ยนะครับซึ่งต่อไปก็จะมีการเจรจาใช้ เป็นระยะที่3ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการทดลองทั้งหมดนะครับในสหราชอาณาจักรนะครับแล้วนอกจากนี้ยังกำลังก่อสร้างโรงงานเชิงพาณิชย์ในกรุงปักกิ่งเพื่อรองรับการผลิตและกระจายวัคซีน100 ล้านโดสไปยังประชาชนอย่างทั่วถึงนะครับก็ ต้องใช้ในประเทศเขาก่อนแล้วก็ส่งออกนี่ก็เป็นข่าวดีนะครับของประเทศทางกลุ่มเอเชียของเรา ฮ่องกงก็พบว่ามีผู้ป่วยโควิด -19 ในชุมชนครั้งใหม่นะครับ คงจำได้นะครับฮ่องกงเนี่ยก็ หายไปดีขึ้นไหมครับไม่ได้อยู่ใน การรายงานมานานแล้วนะครับตอนนี้ก็บอกว่า มีผู้ป่วยสะสมอย่างจำนวนอย่างน้อย 1,085 คนรักษาหายแล้ว 1,037 คนและเสียชีวิตอย่างน้อย 4 คนนะครับตอนนี้บอกว่ามียืนยันเพิ่มเติมขึ้นมาอีก2คนเมื่อวันอาทิตย์นี้นะครับเป็นหญิงอายุ 34 ปีนะครับแล้วก็สามีของเธอทั้งคู่ไม่มีประวัติเดินทางไปต่างประเทศในรอบ 14 วันก่อนได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อนะครับตอนนี้กำลังเร่งสอบสวนโรคอยู่นะครับส่วนอิหร่านก็พบการตรวจทางน้ำลายนะครับ ให้ผลแม่นยำสูงแล้วก็รู้ผลเร็วนะครับภายในเวลา 55 นาทีนะครับซึ่งเราก็เคยคุยกันอยู่นะครับของไทยเราก็เคยใช้มีการใช้น้ำลายนี้ด้วยเหมือนกันตอนนี้ทางคณะวิจัยของบริษัทแห่งหนึ่งของอิหร่านร่วมกันกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี อาเมียคาเบียนะครับ พัฒนาชุดทดสอบขั้นสูงโดยใช้ระบบปฏิกิริยาลูกโซ่นะครับ ใน RT-PCR นะครับซึ่งก็ พบว่าต้อง ชุดทดสอบดังกล่าวจะจำแนกโมเลกุลของเหลวในช่องปากเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด -19 โดยมีความแม่นยำสูงกว่าชุดทดสอบอื่นๆที่นำมาเข้าจากต่างประเทศซึ่งอันนี้ก็นำเรียนว่าก็เป็นเทคโนโลยีของแต่ละประเทศก็ให้ได้เห็นนะครับว่า มีการพัฒนากันอย่างไรญี่ปุ่นผวาโควิดระลอก 2 ระบาดที่ คิตะคิวชูนะครับซึ่งอันนี้ก็มาบอกว่ามีการติดเชื้อที่เมืองนี้นะครับทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่นพบว่ามีการติดเชื้อต่อเนื่องกัน 9 วันท่านเห็นกราฟนะครับของเมืองนี้ อันนี้ที่เราบอกว่าเป็นระลอก2เนี่ยนะครับสีเขียวๆที่เป็นระลอก2เนี่ยคือ 9 วันที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ระลอกแรกของเขาเนี่ยเป็นสีเขียวกลุ่มแรกเนี่ย หมดไปแล้วด้วยนะครับแล้วมาเกิดระลอก2อย่างที่เราเคยคุยกันนะครับระลอก2เนี่ยบางที่บางแห่งน่ากังวลใจกว่าระลอกแรกเพราะว่ามีอัตราการติดเชื้อจะสูงกว่าอันนี้9วันรวมไปแล้ว97รายโดยที่มี34รายที่ไม่สามารถสืบหาที่มาได้ โดยมีนักเรียนอนุบาล5คนห้องเดียวกันในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ติดเชื้อและมีนักเรียนติดเชื้ออีก5คนในอีก3โรงเรียนนะครับแล้วนอกจากนี้ก็ทางการของญี่ปุ่นก็แสดงความกังวลอยู่นะครับในเรื่องนี้ก็ต้องมา ดูแลและให้ ออกมาตรการ 3C ของเขานะครับก็คือ สถานที่ปิดหรือ closed space crowded condition คือสถานการณ์การแออัดแล้วก็ conversation in close นะครับ proximity ก็คือการพูด ในที่ระยะที่ใกล้ชิดกันก็จะเป็นการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับ มาดูการนำคนไทยกลับจากต่างประเทศครับอันนี้ในวันนี้นะครับ3เที่ยวบินจาก3ประเทศกลับมา450คน แล้วพรุ่งนี้อีก3เที่ยวบินนะครับ ก็427คนนะครับ มีการเดินทางผ่านทางบกนะครับ มาเลเซีย200กว่านะครับส่วนกัมพูชา56ลาว15และเมียนมาอีก6นะครับ ไปดูปริมาณของคนที่มาอยู่ในสถานกักกันเมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นมาอีก697รายนะครับซึ่งตอนนี้กำลังเพิ่ม ความสามารถนะครับภายในเดือนมิถุนายนเราอยากจะให้คนไทยได้กลับมาให้มากที่สุดนะครับแล้วก็มี state quarantine ให้นะครับตอนนี้สะสมแล้ว 30,730 นะครับก็กลับบ้านได้แล้ว 20,000 กว่านะครับ มาดูการใช้งานของแพลตฟอร์มไทยชนะตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นนะครับในจำนวนกิจกรรมถึง 141,561 ร้านค้าต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็แอปก็ดาวน์โหลดกันไปเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้โหลดไป 140,000 แล้วนะครับ 144,899 ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับการใช้แอปต่างๆเหล่านี้จะทำให้ท่านได้รับทราบนะครับว่าถ้ามีคนติดเชื้อเราปลอดภัยแน่ๆหรือถ้าเราติดเชื้อคนอื่นๆก็ปลอดภัยด้วยช่วยกันดูแลในสังคมนี้นะครับสปม.ครับก็ได้มีการไปตรวจนะครับเรื่องของการปฏิบัติตามกฎระเบียบมาตรการหลักรองทั้งหลายเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้วันที่1ก็ มีคนร่วมมือกันเกือบทั้งสิ้นนะครับมีแค่ปฏิบัติไม่ครบแค่ประมาณ11รายนะครับไม่ปฏิบัติเลยเป็นศูนย์เลยนะครับตรวจไป 20,000 กว่าต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็หมดรายงานเพียงแค่นี้นะครับสำหรับเรื่องของการรายงานสถานการณ์รายวันต้องขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความร่วมมือในการผ่าน ระยะที่3เป็นวันแรกครับขอบคุณครับ
ครับมีประเด็นคำถามนะฮะสอบถามเข้ามามีสื่อหลายสำนักสอบถามว่าศุกร์นี้ศบคจะมีการพิจารณาเรื่องของวันหยุดที่เลื่อนมาจากช่วงสงกรานต์หรือไม่ครับ
ก็เมื่อวานนี้เป็นสืบเนื่องจากคำถามต้องขอยืนยันนะครับว่ายังไม่มีมติใดๆยังไม่มี ข้อกำหนดใดๆที่จะออกมาว่าวันหยุดที่บอกว่าค้างตั้งแต่สงกรานต์นั้นจะถูกพิจารณาในเดือนนี้เดือนพรุ่งอะไรยังไม่มีข้อสรุปนะครับผมเพียงแต่บอกว่า วันนี้คือถ้าเราทำดีที่สุดจะกำหนดชะตาชีวิตของเรา ในวันข้างหน้าเท่านั้นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นอำนาจหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะครับที่จะเป็นผู้ที่จะ เห็นชอบหรือมีมติที่จะเป็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของทางด้านนี้ศบคเป็นเพียงแต่ว่าดูแลในงานด้านการควบคุมโรคซึ่งเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นนำเรียนว่า ยังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอให้ติดตาม ดูในสถานการณ์แล้วก็ในการประชุมต่างๆต่อไปแล้วกันนะครับคงยังไม่สามารถตอบได้ครับครับผม
มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ที่พบในแต่ละวันส่วนมากจะเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศก็เลยมีคำถามครับว่าปัจจุบันมีการตรวจภายในประเทศโดยเฉพาะเรื่องของการตรวจเชิงรุกหรือไม่ครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะว่าเราอยู่ในระยะของการผ่อนปรนระยะที่3ก็ยังกังวลใจนะครับว่าเอ๊ะแล้วมันจะมีการติดเชื้อกันอยู่ในประเทศบ้างไหมที่ว่าเราต้องไป ควานหากันนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยทางท่านผู้บริหารก็ ประชุมกันอยู่บ่อยๆแล้วก็เอาตัวเลขมาเทียบเคียงกันเป็นรายวันรายสัปดาห์กันเลยนะครับตอนนี้มีมาตรการการเฝ้าระวังโรคและค้นหาการติดเชื้อในประชากรกลุ่มเสี่ยงและสถานที่เสี่ยง ทั้งหมดที่ตั้งเป้าไว้ประมาณ 100,000 รายตอนนี้ทำมาตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วนะครับแล้วกำลังทำกันต่อไป ตอนนี้ได้รับรายงานมาถ้าเป็นตัวเลขนะครับเดี๋ยวดู เราแบ่งไป12 เขตตรวจราชการเนี่ย ได้รับรายงานว่าตอนนี้ทำไปแล้ว2สัปดาห์เนี่ยตรวจไปแล้ว 32,568 รายครับ ซึ่งกระจายไปอยู่ทั่วประเทศอันนี้เป็นกราฟนี่ก็อยากจะให้ท่านได้เห็นนะครับตั้งเป้าไว้ สี น้ำเงินนะครับแล้วตรวจเนี่ยก็คือสีแดงครับ ก็คือว่าในเขตตรวจราชการสคร123นี่คือตรวจราชการนะครับมันเป็นภาษาของทางกระทรวงสาธารณสุขแต่พูดง่ายๆก็คือแบ่งไว้12เขตรวมสปคมก็คือเขตของกรุงเทพมหานครเนี่ย กระจายไว้ทั้งหมดครับตั้งเป้าไว้แล้วเราก็ตรวจไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับตอนนี้ทำได้ประมาณสัก1ใน3นะครับคือ 32.56% ก็ทำไปเรื่อยๆครับเพื่อที่เราจะได้หาแต่ณตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่าตรวจพบเชื้อในกลุ่มนี้เลยนะครับซึ่งก็แน่นอนครับว่า กลุ่มเป้าหมายต่างๆใครบ้างครับบุคลากรทางการแพทย์ผู้ต้องขังแรกรับผู้ที่มีอาชีพพบปะผู้คนจำนวนมากนะครับกลุ่มอื่นๆที่ตามประกาศของโรคติดต่อจังหวัดพิจารณานะครับซึ่งผมเคยนำเรียนไปแล้วนะครับยังไงก็ตามแต่ครับตอนนี้ถ้าใครเป็นกลุ่มที่เขามาเชื้อเชิญให้ไปตรวจท่านก็ให้ความร่วมมือด้วยกันนะครับเราจะได้มั่นใจว่าสังคมคนไทยเราปลอดเชื้อกันแน่นอนครับครับผม
ครับคำถามต่อไปมีเสียงสะท้อนว่าตอนนี้ถ้าเกิดมองไปรอบตัวเนี่ยคน รอบข้างกาดเริ่มตกครับคุณหมอทางศบคได้มีการติดตามพฤติกรรมการให้ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันต่างๆหรือไม่ฮะ
ครับก็น่ากังวลใจว่าเราก็ต้องใช้ชุดข้อมูลหลากหลายด้านนะครับซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ทำนะครับทาง โพลต่างๆก็ทำมาดูของทางนิด้าเนี่ยฮะเขาก็บอกว่าพอผ่อนคลายแล้วไปกันข้างนอกกันบ้างไหม นะครับพบว่า 62% นะครับคือประมาณ2ใน3เนี่ย ยังไม่ออกไปไหนเลยนะครับยังไม่ได้ไปสถานที่ที่ทำกิจกรรมใดๆเลยสำรวจวันที่ 25 ถึง 28 พูดง่ายๆก็คือก็ยังเซฟตัวเองอยู่ยังอยู่บ้านอยู่นะครับมีคนที่ไปห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า community mall อยู่ประมาณสัก 24.8% เท่ากับประมาณสัก1ใน4โดยประมาณ1ใน4ไปนะครับแต่2ใน3ไม่ไปไหนละนะครับ 11% ไปตัดผมครับ <laughs> ก็คือ1ใน10โดยประมาณนะครับแล้วก็เข้าร้านค้าปลีกส่งประมาณสัก 8% นะครับไปนั่งทานอาหารอยู่สัก 6.2% นะครับ ไปคลินิกเสริมความงาม 0.72% นะครับแล้วก็โรงยิมอยู่ 0.48 หลังๆมาก็น้อยลงน้อยลงอย่างที่ว่านี้นะครับ ไปดูว่าแล้วกาดตกไหมนะครับหลายคนก็ ตอนนี้ก็ต้องใช้ชุดข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับนิด้าก็ไปถามดูบอกว่า คนในสังคมกาดตกมากเขาเชื่อว่าอย่างนั้นเนี่ยประมาณสัก 6.12% ที่เหลือเนี่ยบอกตก ค่อนข้างตกแล้วก็ไม่ค่อยตกแล้วก็ไม่ตกเลย ไม่ตกเลยขวามือนี้ต้องชมเลยครับ ประมาณ 29.18% นะครับแต่ว่า ไม่ค่อยตกอีก 27.66 ถ้ารวม2อันนี้ก็ตีสักประมาณ50กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างที่บอกนะครับยังไม่พอนะครับ ต้องให้เขาบอกว่าถ้าเราจะสู้กับโรคนี้ได้เนี่ย ต้อง 90% อัพครับ เพราะฉะนั้นต้องรวมกลุ่มของกาดไม่ตกเลยกาดไม่ค่อยตกแล้วกาดค่อนข้างตกเนี่ยเอามารวมกันให้ได้ครับ ต้องให้ได้มากกว่า 90% เราถึงจะสู้กับโรคนี้ได้นะครับก็ฝากท่านด้วยนะครับตอนนี้ตกลงแน่นอนไปดูอีกสำนักหนึ่ง เป็นเรื่องของทางกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับทางองค์การอนามัยโลกกับมหาลัยมหิดลสปสช.แล้วก็สำนักงานสถิติแห่งชาติไปสำรวจใน3กลุ่มครับกลุ่มอสมกลุ่มนี้มีความรู้ทางด้านสุขภาพระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ออนไลน์แล้วก็โทรศัพท์ พบว่ากลุ่มที่เป็นอสมครับ มีเรื่องของการภาพรวมที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมทางด้านบวกเนี่ยทางด้านการป้องกันตัวเองเนี่ยดีที่สุดเลยครับ 87% นอกนั้นอยู่ที่ 74 นะครับสำรวจทางออนไลน์กับโทรศัพท์อยู่ที่ 72 ถ้า2อันเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่า 90% ถึงจะดีที่สุด 80 ก็ยังพองั้นๆนะครับแต่ว่า 70 กว่าเนี่ย จะไม่ช่วยเลยนะครับจะทำให้พอกาดตกเท่ากับกาดตกเลยเพราะฉะนั้นต้อง 80 90 อัพถึงจะไหวนะครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นแล้วก็ไปดูว่า มี เชื่อว่าตัวเอง เปรียบเทียบกับเดือนเมษายนเป็นอย่างไรบ้างนะครับทำน้อยลงเนี่ยโอ้โหดูสิฮะอสมก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่ทำน้อยลง 6.6% คนที่ตอบแบบสอบถามทางออนไลน์ก็ทำน้อยลงนะครับสีน้ำตาลเข้มๆเนี่ยออกมาที่ 13% แล้วก็ ผู้ที่ตอบแบบสอบถามทางโทรศัพท์ ก็ 11% สรุปแล้ว กาดตกลงไปก็จำนวนที่ทำให้เราต่ำกว่า 90% ลงมาอยู่จำนวนมากทีเดียวต้องฝากเรียนนะครับว่า เรื่องนี้สำคัญยิ่งถ้าเราอยากจะได้อิสระในเชิงของกิจวัตรประจำวันยิ่งต้องกาดไม่ตกครับนี่คือสิ่งที่ฝากเอาไว้นะครับครับผม
ครับวันนี้ไม่มีประเด็นคำถามเพิ่มเติมนะครับสุดท้ายนี้มีอะไรจะทิ้งท้ายเพิ่มเติมไหมครับคุณหมอ
ครับก็ต้องอย่างที่บอกกาดไม่ตก กาดไม่ตกต้องทำอะไรบ้างครับก็3อย่างนี้นะครับ อยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือนะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เราจะได้มีการ ปลอดโรคปลอดภัยแล้วเข้าไปสู่ระยะที่4โดยเร็ว เดี๋ยวจะมีการบอกมันนะครับว่าตอนนี้มีการประชุมของมาตรการระยะที่4กันขึ้นมาแล้วอะไรเป็นอย่างไรเราคงจะได้มาร่วมด้วยช่วยกันคิดแล้วก็กิจการต่างๆก็ท่านก็ไปช่วยกันวางแผนแล้วเราจะได้ขยับไปสู่มาตรการที่4ด้วยกันเพราะฉะนั้นวันนี้วันที่2แล้วนะครับก็ท่านต้อง มีสติอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ใส่แมสกันตรงนี้นะครับวันนี้ต้องขอลาไปด้วยกันใส่แมสให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพของการทำอย่างนี้เวลาเข้าสังคมทุกครั้งนะครับเดี๋ยวผมเดินออกไปนี้คนจำนวนมากที่อยู่ในทำเนียบตอนนี้ก็ต้องคิดว่าผมเองก็อาจจะมีเชื้อโรคหรือเขาเองก็อาจจะมีเชื้อโรคอาจจะติดกันได้นะครับลากันด้วยแมสนี้นะครับจนทุกคนขอให้ใส่กันทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ